สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น วันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ สามสิบเอ็ด <coughs> ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะมาดู Seiko Sumo นะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาธรรมดาที่สุดของเขาเลยนะครับ <coughs> เมื่อตอนนี้มาอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับ คลอดลูกชายเมื่อวานนี้ แล้วก็เอาคลิปเก่าๆของทิดสมปองลง อันนี้จะเป็นนาฬิกาที่เปรียบเทียบว่าจะเหมือนท่าน ทิดสมปองนะครับ <laughs> เหมือนยังไงเดี๋ยวมาดูกันในคลิป ตัว Sumo นะครับ รุ่นนี้ เอส พี บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ หนึ่ง นะครับ ราคาอยู่เมืองไทยก็ประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับ ราคาห้าง แต่ถ้าซื้อตามออนไลน์ พวก Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ก็จะอยู่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ บางที Shopee ก็มี special ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง หมื่นแปดพัน แต่ว่าอันนั้นต้องระวังไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นี่ราคาที่ออสเตรเลียอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ นะครับ ก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ก็จะถูกกว่าเมืองไทยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่มีภาษี นำเข้านะครับ แล้วก็ผมได้มาตัวนี้มือสองนะครับ ไม่มีรอยเลย ใหม่กิ๊บ ได้มาที่ ห้าร้อย เหรียญเท่านั้นเอง ห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ออสเตรเลียด้วยนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ made in made in Japan เดี๋ยวเรามาดูกันข้างหลังก็จะเขียนว่า made in Japan นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาไปออกใน รายการอมิตรพุทธตอนที่ สิบสาม แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้อาจารย์จตุรงค์จะว่างว่าอันนี้เลขรหัส หนึ่งสอง ห้าสี่สาม นี่นะครับ made in Japan แสงดีมากนะครับ ตัวนี้จะมี sapphire นะครับ หน้าปัดเป็น sapphire นะครับ ตัว เม็ดมะยมนี่ไม่มีโลโก้นะครับ ถูกตัดออกไปเพราะว่า เขาแลกกับ แลกกับเครื่อง หก อาร์ สามสิบห้า นะครับ หก อาร์ สามสิบห้า นี่จะดีกว่า สี่ อาร์ สามสิบห้า นะครับ Power Reserve หรือว่า พลังงานสำรองเยอะกว่านะครับ พลังงานสำรองจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ชั่วโมง นะครับ ซูโม่รุ่นนี้เข็มแกจะสวยกว่านะครับ เข็มวินาทีนะครับ สังเกตเข็มวินาที นะครับ ไม่ใช่พวก Mercedes Hand นะครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆ คล้ายๆ Tag Heuer นะครับ bezel ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้แก้วเป็น sapphire อันนี้สามารถมองเห็นชัดไหมว่าเป็น เป็น Japan Movement นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ อันนี้ ร้อยยี่สิบ คลิกนะครับ จับได้แต่เฉพาะตรงข้างบนข้างล่างนะครับ เพราะด้านข้างนี้เขาจะมี เขาจะถูกฝังนะครับ ตัวเคสมันจะหุ้มเข้ามาหน่อย มันก็จะจับบิดได้แต่เฉพาะข้างบนนี้นะครับ ตัวนี้นิ่งมาก ไม่มี ไม่มีเบี้ยวเลยนะครับ ตรงเป๊ะ หมายถึงว่า alignment นะครับ เออ ไม่ชัดเลยตอนนี้ ปึ๊บ ชัดไหม โอเค นะครับ alignment จะตรง ร้อยยี่สิบ คลิก ตรงอย่าง อ่ะ ตรงแล้ว นะครับ ตัวสายนะครับ จะเป็น Oyster กับหัวนะครับ <coughs> กับหัว <coughs> Center Link ตรงขอบจะมีเงานะครับ นะครับ <coughs> เป็นลิงก์ที่แปลกระดับหนึ่งนะครับ ทุกคนจะบ่นว่าตัวสายพับนะครับ มันไม่ตันนะครับ มันเป็นแค่แผ่นบางๆนะครับ แต่ก็โอเคใช้งานได้นะครับ <coughs> เพราะตัวนี้เขาไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับ ซื้อเฉพาะตรงนี้เปลี่ยนใหม่เนี่ย ของ Marine Master ก็ปาเข้าไปร้อยกว่าเหรียญ อีก สองสามพันบาทนะครับ <laughs> ไม่คุ้มตัวนี้ผมซื้อนาฬิกามาแค่หมื่นเดียวเอง คิดเป็นเงินไทยหมื่นกว่าบาทนะครับ ยี่สิบสองบาท คูณห้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตีซะนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับชั่วคราว สี่ ปุ่มนะครับ นะครับ โอเค นะครับ สายตรงนี้จะแค่ ยี่สิบ มิลนะครับ นาฬิกาค่อนข้างใหญ่นะครับ สี่สิบห้า มิลนะครับ แต่มันจะบางมาก <laughs> แค่ สิบสาม นะครับ แค่ สิบสาม เท่านั้นเอง สายบางมากนะครับ เดี๋ยวจะมาดูใส่ให้ดูตรงข้อมือว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ไม่มี magnify นะครับ ไม่มีแว่นขยาย เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่ชอบนะครับ มีคนซื้อ King Turtle ไปแล้วก็ไปแกะออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเปรียบเทียบกับตัว King Turtle นะครับ เพราะ King Turtle มีตรงนี้เป็นเซรามิกแล้วนะครับ bezel เนี่ยเป็นเซรามิกนะครับ แต่ก็งั้นๆนะครับผมยังไงผมยังชอบวัตถุดิบที่เป็นสแตนเลสตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันไม่เงานะครับ ไม่งั้นมันจะเงาวับวับวับแวบแวบนะครับ รุ่นนี้มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นพลังงานโซล่านะครับ <laughs> ตัวนั้นก็จะสวยไปอีกแบบแต่ค่อนข้างจะหนากว่านะครับ เพราะมันมีตุ่ม สามตุ่มนะครับ <coughs> แต่ก็ทรงเดียวกัน เป็นทรงซูโม่นะครับ accuracy ตัวนี้ก็ <coughs> ธรรมดาธรรมดานะครับ สิบห้า วิต่อวันหรือต่อเดือน สิบห้า วิต่อวันสิ พวกออโต้ <coughs> พวกนาฬิกา กลไกนะครับ เขาเห็นไหมเขาจะทำ มุม สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลองใส่กันดูซิว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับอ๋อแล้วก็มีตัวนี้นี่ปลดเพิ่ม เพิ่มขนาดได้ด้วยนะครับ สามารถปลดเพิ่มขนาดได้ด้วย โอเค ตัวปลดเพิ่มขนาดอยู่ไหน นี่ไง ตรงนี้นะครับวันนี้ขยายขยายชั่วคราว ได้ โอเค ทดลองใส่ดูหน่อยสิ ใส่มือเดียวนะเอามือนึงต้องถือกล้องคุ้มไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวรีบใส่แค่แค่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แขนผมก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ เจ็ดนิ้วนะครับ ใส่ข้างละห้า สองข้างพอดี ตอนแรกใส่ข้างบนหก ข้างล่างสี่ไม่สวย นะครับ ตรงตุ่มขยายนี่จะหนานิดๆนะครับ มันก็เลย มันก็เลยดูนูนๆนะครับ แต่ก็ใส่สบายนะครับ หน้าปัด สี่สิบห้า ความหนา สิบสาม สายแค่ ยี่สิบ แล้วก็ลงมา taper เหลือ สิบแปด นะครับ เป็นสาย Oyster <coughs> ชนิดกลับหัวนะครับ ปกติสายเขาจะไอ้นั่นแต่ว่า อัน ข้อแรกนี่จะตันนะครับ ข้อแรกนี่จะเป็นข้อตัน โอเค เอาประมาณนี้พอแล้วกัน เดี๋ยวจะยาว <coughs> นะครับ ยังไงช่วยติดตามช่องอมิตรพุทธด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาข่าวทิดสมปองมาลงบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะสอนทำมัลติมีเดียเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวจะ compare ตัวนี้คู่กับคู่แข่งนะครับ ตัวโปรดของเขาก็จะมี King Sumo นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ King Sumo ประสาท King Turtle นะครับ King Turtle มันจะมี Sapphire แล้วมันก็จะมี ตรง bezel เป็นเซรามิกนะครับ แต่เครื่องจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ เครื่องตัวนั้นแค่ สี่สิบ ชั่วโมง หรือ โฟร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับ สี่ อาร์ สามสิบห้า ตัวนี้จะ หก อาร์ สามสิบห้า นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในเครื่องไขลานเนี่ย ผมว่ามันจะเดินเร็ว มันจะเดินเร็วไปนิด นะครับ แต่ถ้าอยู่ใน อยู่ในข้อมือเนี่ยจะเดินปกตินะครับ เผลอๆไม่ถึง ไม่ถึง สิบ วิด้วยซ้ำไปนะครับ โอเค ลองดูเข็มวิเดินนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดี๋ยวคืนนี้จะดูแต่ว่าตอนเวลาเปลี่ยนเวลานะครับ ห้า นาทีสุดท้าย สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า เลข เลขวินาทีกว่าจะเปลี่ยนนะครับ นานพอสมควร ถอดออกมาดูใหม่อีกทีนึง นะครับ เอ้ย เอาไม่ออกด้วย นะครับ ตัวตัวตัวช่อง ช่องวันที่นะครับ ตรงสามนาฬิกาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนช้านิดหนึ่ง สี่ อาร์ จะดีกว่า สี่ อาร์ จะคลิกเลยแต่ สี่ อาร์ เขามีวันที่ด้วย นะครับเขามีวันและวันที่ อันนี้จะมีวันอย่างเดียวนะครับ แต่ <coughs> ตัว King King Turtle จะมี แว่นขยายแบบ Lollipop แบบกว้างนะครับ X นะครับหมายถึง <coughs> Prospect นะครับ แล้วก็ Automatic <coughs> Diver นะครับสองร้อยเมตร นะครับ Lume ก็เป็นแบบ สีฟ้านะครับ หรือสีเขียวจำไม่ได้แล้วเวรกรรม <coughs> โอเคเอาแค่นี้พอนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็จะมารีวิวนาฬิกาสวยๆกันทั้ง Seiko Rolex Citizen พวกไทเทเนียมนะครับ Bulova แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ครับสวัสดีครับพบกันปีหน้านะครับสวัสดีครับ